โอ้ย ก้อนหินเต็มถนนแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้วแล้วรถก็จะผ่านไปยังไงเนี่ย ไปเก็บก่อนดีกว่า
เจ้านายคะ เจ้านายรีบไหมคะ ตอนนี้รถไปไม่ได้นะคะ พอดีว่ามีป้าแก่ๆคนหนึ่งเขาขวางทางอยู่นะคะ
คุณป้าเขาทำอะไร เราลงไปดูกันเถอะ
ค่ะ
ป้าครับ เดี๋ยวพวกเราช่วยยกเองนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณมะนาว
คุณป้าคะ ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ที่มาช่วยย้ายหินให้พวกเรา
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู
ป้าคะ ถุงนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ มันเป็นผักที่ป้าปลูกเองนะจ๊ะ พอดีว่าป้าจะเอาไปขายในตลาดนะ
ผักพวกนี้ป้าปลูกเองเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะ งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เอ่อเดี๋ยวก่อนสิคะคุณป้า งั้นหนูขอซื้อผักของคุณป้าทั้งหมดเลยได้ไหมคะ พอดีว่าพวกเราอยู่ในเมือง ไม่ได้กินผักสดๆจากสวนแบบนี้มานานมากแล้ว
เออ ผักมันเยอะมากเลยนะจ๊ะ แล้วหนูจะกินหมดเหรอ
หมดสิคะคุณป้า ครอบครัวของหนูชอบกินผักสดๆแบบนี้มากเลยนะคะ
งั้นก็ได้จ้ะ
เลขานันขอเงินหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณมะนาว
นี่ค่ะคุณป้าเงินค่าผัก
เออ <chuckles> มันเยอะมากไปอะค่ะ ป้ารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ อีกอย่างผักพวกเนี้ยทั้งหมดก็แค่สองร้อยเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้ารับไว้เถอะนะคะ แล้วนี่บ้านของคุณป้าอยู่ที่ไหนล่ะคะ
บ้านป้าอยู่บนเขานู้นนะจ๊ะ
โอ้โหคุณป้าเดินลงมาแบบนี้ไม่เหนื่อยเหรอคะแล้วทำไมคุณป้าไม่ต่อรถคนในหมู่บ้านลงมาล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู ป้าเดินมาจนชินแล้วล่ะ อีกอย่างถ้าต่อรถคนในหมู่บ้านลงมา ป้าก็ต้องเสียเงินอีก ป้าเอาผักมาขายเนี่ย ป้าก็ได้กำไรไม่กี่บาทหรอกจ้ะ
อืมไหนๆวันนี้คุณป้าก็ขายผักหมดแล้วงั้นให้พวกเราไปส่งคุณป้ากลับบ้านก็แล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะคุณป้ามันเป็นทางผ่านของพวกเราพอดี
อืมจ้ะจ้ะขอบคุณหนูมากนะ
ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ เดินดีๆนะจ๊ะหนู
ค่ะ
เข้ามาในบ้านก่อนนะจ๊ะ
คุณป้าคะปีนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ป้าจะเข้าหกสิบปีแล้วจ้ะ
แล้วในบ้านหลังนี้คุณป้าอยู่กับใครเหรอคะ
ป้าก็อยู่กับลูกชายของป้าสองคนนี่แหละจ้ะ แต่จริงๆแล้วนะ ป้าก็มีลูกสาวสองคน แต่พอเขาแต่งงานไปอ่ะ เขาก็ไปอยู่บ้านสามีเขา เขาก็ไม่เคยมาหาป้าเลยอะจ้ะ
เออคุณป้าคะ ขอโทษนะคะ ลูกชายของคุณป้าเขาเป็นอะไรเหรอคะ
ลูกชายของป้า เขาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอะจ๊ะ เมื่อห้าปีก่อน เขาไปทำงานก่อสร้างในเมือง แล้วเขาก็พลัดตกตึกลงมา ในระหว่างที่เขาทาสีอยู่อะจ๊ะ ก็เลยทำให้เขาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกแบบนี้ ฐานะบ้านเรายากจน ป้าไม่มีเงินที่จะพาเขาไปรักษา วันวันนะ ป้าก็ได้แต่ปลูกผักเพื่อไปขาย แล้วก็ทำทุกอย่าง เพื่อประทังชีวิต เราสองคนแม่ลูกอะจ๊ะ
คุณป้าคะ สู้ๆนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณหนูมากนะจ๊ะ ยังไงอะเดี๋ยวหนูนั่งก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะไปหาอะไรมาให้กินนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า
หนูไม่ต้องเกรงใจป้าหรอกนะ หนูเดินทางกันมาตั้งไกลอะก็คงจะหิว รอป้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
มาแล้วจ้า กินกันตามสบายเลยนะ เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออเจ้านายคะ ป้าเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ ลูกชายก็เป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถขยับตัวได้ ส่วนลูกสาวพอแต่งงานก็ย้ายไปอยู่บ้านสามี ไม่คิดจะกลับมาหาท่านเลย
นั่นสิ นี่แหละที่เขาว่ากันว่าแม่เพียงคนเดียวยังสามารถดูแลลูกทั้งสิบคนได้ แต่ว่าลูกทั้งสิบคนไม่สามารถดูแลแม่เพียงคนเดียวได้ สังคมสมัยนี้ทำไมถึงได้แย่แบบนี้นะ ไปเลขานันเรากลับกันเถอะ
ค่ะเจ้านาย
น้ำมาแล้วจ้า เอ้า ไปไหนกันแล้วเนี่ย
สู้ๆนะคะคุณป้า พวกหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ ในวันแม่ปีนี้ หนูขอให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุร้อยร้อยปีเลยนะคะ เงินก้อนนี้คุณป้าเก็บไว้เป็นเงินค่ารักษาของลูกชายนะคะ ถ้ามีโอกาสหนูจะกลับมาหาคุณป้าบ่อยๆ
ขอบคุณมากนะหนู พี่ป้า แม่มีเงินรักษาหนูแล้วนะลูก